สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะ วันนี้นะ เอ่อมาทำงานแล้วพี่สาวที่ทำงานแกชวนมาเก็บเอ่อลูก kirsebær ค่ะนี่ค่ะ ไม่รู้ภาษาไทย kirsebær ภาษาไทยเรียกอะไรเรียกอย่างว่าอ่ะเอ้ย
ไอเชอรี่
ลูกเชอรี่ค่ะเชอรี่
เชอรี่ดกมาก
ปากปากนาก็ยังกินไปด้วย
ดกกระทั่งดกกระทั่งไอ้ไอ้พื้นยังตก
มันต้นมันใหญ่มากเพื่อนๆดู มองนาจะส่งให้ดู อร่อยแล้วส้มๆหวานๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆยอดอ่ะเนี่ย เป็นพุ่มเป็นพวงเพื่อนๆค่ะต้นใหญ่มากนู่น นู่นค่ะ แกพามาเก็บบ้านบ้านพี่ชายหรือบ้านอะไรแกนี่แหละค่ะ แต่นาคงจะไม่เอาเยอะหรอกค่ะเกรงใจเขา กินไปก่อนนะคะนี่ค่ะกินไปเก็บไปด้วย <laughs> นู่นค่ะพี่สาว พี่สาวเนาะ เขา ที่ทำงานค่ะ
ฮัลโหลแม่
อืม
อันเห็นบ่นี่ต้นบักเชอรี่เห็นบ่นี่เอา
นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆมันยังไม่สุกก็มีนะคะ นี่ค่ะ
เห็นบ่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิเปิดเจสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อ
ป๊าด กินไปด้วย
อยู่กับไผ
อร่อย อืมค่ะเพื่อนๆ
อ่ะมันนี่ล่ะแม่เห็น
อืม
อันหลายเอ้พี่แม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 ่นั่นนี่
อืม
อันนี้ตะพื้นได้แม่นี่มันนี่ล่ะเจ้เจ้
นี่ค่ะ เพื่อนๆโอ้โห
เออกำลังเก็บอืม
เอาพริกเกลือมาค่ะ
ปวดพ่อมึงแม่
นี่
คุณได้ล่ะ
พริกเกลือพริกเกลือค่ะพริกเกลือ
น้ำน้ำเอาไปเฮ็ดที่เสียฮะ
เอาพริกเกลือมาจิ้มค่ะอืมโคตรอร่อยเลย
งามเห็นอยู่ <laughs> เห็นอยู่
เนาะปากนางก็ยังเต็มอยู่ค่ะ ปากนางก็อธิบายไปด้วยแล้วก็กินไปด้วย อืม
เด้
ตรงนู้นลูกเบลอเลยค่ะเพื่อนๆ
อืม
นู่นค่ะ นู่นนู่นนู่นน่าจะส่องให้ดู
เด้อ๋อ
นี่ค่ะนี่ นี่โอ้ตายตาย
เอออ่ะแค่นี้กันแม่ขอเก็บกันแค่นี้ละ
เยอะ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 แกพอโทรหาแม่เมืองไทยบอก ลูก
ให้ดูไอ้ต้นไหนเชอรี่
ลูกเออ เชอรี่เบลอเลยค่ะนี่ ไม่ได้โม้นะคะ
กินเด้
กินไปด้วยค่ะนี่
อ่ะ
มาค่ะช่วยกันเก็บค่ะ ป๊าดนี่
เก็บไปดู
เดี๋ยวกินยังไม่อิ่ม
กินยังไม่อิ่มอ่ะ ตามสบาย
อืมอร่อย หวานค่ะ
มันยังไม่นานเท่าไหร่เนี่ย
อืม อืมเพื่อนเพื่อน
อาทิตย์หน้ามันจะสุก
เพื่อนเพื่อนดูพวงนี้
เดี๋ยวมันสุกแล้วค่อยมาใหม่
อ่านี่นี่ พวงนี้ค่ะ
มันสุกมาใหม่
มันไม่ใช่พันธุ์นะคะแบบเนี้ยแต่ว่า มัน แต่มันก็ไม่ใช่ป่าเหมือนกันค่ะเชอรี่เหมือนกัน นี่ค่ะ โอ้ยลมนะคะจะลมนิดหน่อยเด้อค่ะเพื่อนๆ ป๊าดอยากให้เห็นความดกของเขา มันดกจริงๆค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ <laughs> ให้เห็นนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห โอ้ย โอ้ย นายก็เต็มปากเต็มมือเลยค่ะ <laughs> เต็มปากเต็มมือเลย อร่อย มันอร่อยอ่ะเปรี้ยวหวานหวานอร่อยค่ะ ชอบ นี่ค่ะ โอ้โห มาค่ะ เก็บ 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 เอาละค่ะ เดี๋ยวนะคะ นาขอเวลาเก็บก่อนนะคะ ยื่นไม้ยื่นมือมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะ ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยค่ะ มันเต็มปากอยู่ด้วยค่ะนี่ คลิปนี้วันนี้สวัสดีค่ะ อืม ลม